ชาติมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งและเบอร์สองของโลกอย่างสหรัฐอเมริกากับจีนในจังหวะเปลี่ยนผู้นำ แม้อเมริกาจะได้ผู้นำเจ้าเก่าหน้าเดิมแต่สำหรับจีนไม่ใช่ห้วงเวลานี้จึงเป็นจังหวะเศรษฐกิจโลกที่สำคัญและคำถามที่น่าสนใจจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ไทยดูเหมือนเป็นประเทศเนื้อหอมทั้งผู้นำสหรัฐบารักโอบามาและผู้นำจีนเหวินเจียเป่าต่างแตะมือเดินทางมาเยือนไทยยุทธศาสตร์รอบด้านทั้งเศรษฐกิจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและความมั่นคงทางการทหารจึงถูกตั้งคำถามมากโดยเฉพาะการคานอำนาจทางเศรษฐกิจ การเลือกเดินทางไปพม่าของผู้นำสหรัฐอาจเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งที่บ่งบอกความต้องการสานสัมพันธ์ที่หนักแน่นกับอาเซียน จีนฐานะเจ้าแห่งภูมิภาคนี้อาจโดนเลื่อยขาก็เป็นได้การตลาดโลกของประเทศช้างชนช้างที่ต่างช่วงชิงความเป็นหนึ่ง ความสัมพันธ์ที่ยาวนานระหว่างไทยอเมริกากับไทยจีน คนกลางอย่างประเทศไทยจะสร้างสมดุลระหว่างสองมหาอำนาจนี้อย่างไร คมชัดลึก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะถ้าจะบอกว่าเราเนื้อหอมคงต้องบอกว่ากลุ่มประเทศเราเนื้อหอมดีกว่านะคะเพราะว่าเวลาใครจะมาก็มักจะมาไม่ได้มาประเทศเดียวๆว่าไทยประเทศเดียวพม่าประเทศเดียวหรือว่าประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะแต่ด้วยความเป็นอาเซียนสิบชาติพอรวมตัวกันมีประโยชน์มากค่ะแม้ว่าจะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบอยู่บ้างเวลาที่รวมตัวกันนะคะแต่ว่าความเป็นอาเซียนสิบชาตินี้ทำให้จีนเองก็อยู่ใกล้อยู่แล้วเนี่ยนะคะไม่ควรจะละเลยและยิ่งใกล้ชิดสนิทสนมแนบแน่นมากยิ่งขึ้นด้วยในขณะที่อเมริกาอยู่ไกลหน่อยค่ะแล้วก็รู้ดีว่าประโยชน์ถ้าจะฉกฉวยการทูตเข้ามาสิบชาติสมาชิกของอาเซียนนั้นจะดีกับเขาอย่างไรน่าติดตามนะคะดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะกำหนดการที่กำหนดมาว่าในช่วงเวลาใกล้กันนะคะคุณโอบามามาสิบแปดนะคะในขณะที่นายกหวนเจียเป่าของจีนเนี่ยจะมาวันที่ยี่สิบแต่ว่าที่มีงานเต็มๆวันเนี่ยนะคะคือวันที่ยี่สิบเอ็ดเพราะว่าวันที่ยี่สิบมาช่วงเย็นแล้วนะคะห่างกัน สองสาม วันเนี่ยตั้งใจหรือเปล่าแต่อาจจะไม่ได้มีความหมายมากเท่า กำหนดการและเรื่องที่จะคุยกับรัฐบาลไทยนะคะและถ้าลองเปรียบเทียบดูเล่นๆเอาแบบเราไม่เข้าข้างประเทศตัวเองนะคะเรียกว่าพม่าอาจจะเนื้อหอมกับเราช่วงนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าเพิ่งจะเปิดประเทศทรัพยากรเพียบเลยหรือลาวก็อาจจะเนื้อหอมกว่าเราก็ได้เพราะว่าเวลาจะไปลงทุนอะไรในประเทศเขาเนี่ยนะคะ แรงต่อต้านจากประชาชนยังน้อยอยู่ในขณะที่ไทยมีกลไกหลายอย่างที่ได้ก่อร่างสร้างตัวแล้วทำให้การจะลงทุนทำอะไรแล้วเกิดผลกระทบกับประชาชนหรือว่าสังคมนั้นคนไทยเสียงดังกว่าสองประเทศเพื่อนบ้านข้างๆเราก็เป็นได้นะคะวันนี้เรียนเชิญทั้งสี่ท่านนักวิชาการที่จะพูดให้เราฟังค่ะว่า เราคิดไปเองหรือเปล่าว่าเราเนื้อหอมหรือเราเนื้อหอมจริงๆแต่เราหอมกันเป็นหมู่คณะแบบสิบชาติอาเซียนนะคะทั้งสี่ท่านจะคุยให้ฟังในหลายๆมุมมองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทูตปกติเลยนะคะการคานอำนาจการของจีนกับสหรัฐการทหารหรือแม้แต่เรื่องเงินเงินทองทองค่ะวันนี้คนไทยต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองไม่รู้ไม่ได้จะได้รู้ว่าเขามาแนวไหนบ้างนะคะท่านแรกใกล้ดิฉันที่สุดนะคะอาจารย์เป็นอดีตคณบดีคณะพัฒนาการเศรษฐกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือที่เรารู้จักกันสั้นๆว่านิด้านะคะรองศาสตราจารย์ดรราเชนชินทยารังสรรค์สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ท่านต่อมาค่ะคุณผู้ชมคะอาจารย์หน้าช้ำเชียวเวลาจะคุยเรื่องเกี่ยวกับสหรัฐคุยเรื่องเกี่ยวกับอาเซียนนะคะเพราะว่าใครก็ไปขอความรู้เรื่องนี้กับอาจารย์วันนี้เลยผสานผสานสองสามเรื่องนี้เข้าด้วยกันเลยนะคะอาจารย์จากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะรองศาสตราจารย์ดรประภัสร์ เทพชาตรีสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
และอีกหนึ่งท่านค่ะตอนแรก โปรดิวเซอร์บอกว่าวันนี้เชิญอาจารย์ชาวจีนมาเลยนะตกกระจายค่ะว่าต้องเชิญล่ามมาด้วยหรือเปล่าอาจารย์มาอยู่ที่เมืองไทยประมาณสักสิบสองปีได้แล้วนะคะเข้ามาก็เริ่มต้นจากการมาสอนภาษาจีนก่อนแต่ว่าก็อยู่ไทยยาวเลยแล้วก็พูดดิฉันสบายใจฟังง่ายๆค่ะคุณผู้ชมคะอาจารย์เป็นผู้อำนวยการสถาบันไทยจีนศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะคะดรหลี่เหรินเหลียงสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์อาจารย์ฟัง จอมขวัญเข้าใจหมดเนาะอาจารย์
เข้าใจหมดครับ
ค่ะบางทีภาษาไทยก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันค่ะอาจารย์ขออภัยไว้ก่อน <laughs> อีกหนึ่งท่านห่างหายจากรายการเราไปนานค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับการทหารความมั่นคงยุทธวิธีวิธีการมองในเชิงของความมั่นคงหลายเรื่องที่จะถามอาจารย์นะคะไม่แน่วันนี้อาจจะเป็นการเริ่มความถี่อีกครั้งก็ได้เพราะว่าหลังๆต่อๆไปเราจะมีทหารออกมาพูดเยอะเลยเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องความมั่นคงเรื่องลอบสังหารหลายเรื่องนะคะแต่ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นเอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่าว่าการทหารระหว่างจีนกับสหรัฐจำเป็นต้องมีความผูกพันกับไทยอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่การเข้ามาประชิดทางการทหารความมั่นคงผสานข้อมูลกันหรือว่ามาจับไม้จับมือกันของรัฐมนตรีกลาโหมนั้นมีความหมายอย่างไรที่จีนมองสหรัฐสหรัฐมองจีนผ่านการจับมือในประเทศไทยหรือเปล่านะคะอาจารย์เป็นนักวิชาการด้านความมั่นคงใช้หมวกนี้ในการแนะนำดีกว่านะคะพันเอกดรธีรนันท์นันทขว้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปกติเรียกรองธีรนันท์นี่ต้องเรียกอาจารย์สิคะ
ก็ได้ครับ
<laughs> ค่ะ ขออนุญาตเริ่มจากอาจารย์หลีก่อนเลยค่ะอาจารย์ค่ะ การที่นายกเหวินเจียเป่าจะมากับที่คุณโอบามาจะมาเราควรจะสงสัยตั้งแต่แรกไหมคะเอ๊ะทำไมเวลาต้องใกล้กันหรือว่ามันเป็นกำหนดที่อาจจะต่างฝ่ายต่างไม่ทราบอยู่แล้วคะ
ก็จริงๆก็คิดว่าน่าจะเป็นกำหนดการที่จีนกำหนดไว้ตั้งแต่นานครับแต่อาจจะเป็นพอดีจังหวะ
ค่ะ ค่ะ
มาเวลาไล่เลี่ยกันครับ
ค่ะเกี่ยวไหมคะที่ทั้งสองประเทศเกิดการ จะว่าเปลี่ยนซะทีเดียวก็ไม่ใช่นะคะอย่างจีนก็เปลี่ยนชุดผู้นำนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วจะมีผลมีนาคมปีหน้า
ครับ ใช่ครับถูกครับ
ค่ะในขณะที่สหรัฐก็ช่วงเวลาเลือกตั้งอย่างเงี้ยของเขาพอดีครบเทอมมาละ
ฮะวันที่เจ็ดวันที่ของจีนก็ประมาณนี้ฮะวันที่เจ็ดวันที่แปดครับที่ที่ผ่านมา
ค่ะ มีความหมายอะไรสำหรับวันเลือกตั้งที่ผ่านมาหรือว่าช่วงการประชุมพรรคของรัฐบาลจีนไหมคะ
ไม่มีครับ ก็เพราะว่าจีนประชุมอย่างที่สว่าที่เราทราบกันนะฮะประชุมทั้งสองสภาก็เดือนมีนาคมทุกปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประชุมพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะก็คือในช่วงที่ช่วงเวลานี้ฮะที่ที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นการวางแผนสี่ปีห้าปีข้างหน้าอยู่แล้ว
ค่ะหรือหรือว่าทั้งสองประเทศมองไหมคะว่าอยู่ในช่วงที่มีอาเซียน summit พอดีมาดีกว่า
ครับก็คือจริงๆ
<laughs> เป็นเวทีที่ดี
กำหนดการส่วนหนึ่งของท่านนายกนะฮะก็คือไปเข้าร่วมประชุมอาเซียน
ค่ะ
summit ด้วยครับ
ค่ะ ประเทศจีนค่ะคือตอนนี้เราจริงๆแล้วจีนใกล้ใกล้ใกล้อาเซียนเยอะเลยนะคะเพราะว่าโดยภูมิศาสตร์แล้วนะคะอาจารย์แต่ว่าจริงๆแล้วเอ่อ
ครับใช่ครับ
อาจารย์สามารถบอกเราได้ไหมว่าเวลาจีนมองอาเซียนหรือเอาว่าจีนเนี่ยเขามองเป็นรายประเทศไหมคะหรือเขามองเป็นกลุ่มอาเซียนเลยสิบชาติ
เออก็ต้องต้องมองสองมุมนะฮะจริงๆตั้งแต่ความสัมพันธ์สนทนาระหว่างจีนกับอาเซียนมีมาประมาณยี่สิบกว่าปีนะฮะประมาณยี่สิบเอ็ดปี
ค่ะ
ก็คือจีนก็ให้ความสำคัญทางอาเซียนแต่แน่นอนนะในกลุ่มของอาเซียนก็ต้องมองแต่ละประเทศด้วยครับก็คือแต่ละประเทศด้วย
อืม
ความสัมพันธ์ไม่ว่าในทางการเมืองภูมิศาสตร์เศรษฐกิจก็จะมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นจีนก็ต้องมีวางยุทธศาสตร์ในการคบกับแต่ละประเทศแต่แน่นอนนะฮะก็คือ
ค่ะ
ยิ่งในปี สองพันหนึ่งห้า
ค่ะ
จะเป็น เอ อี ซี นะฮะกลุ่มเศรษฐกิจอาเซียนก็คือเพราะฉะนั้นจีนก็ต้องมองมองเอเชียต้องเป็น ปึกแผ่นเดียวกันครับ
ค่ะจริงๆจริงๆแล้วจีนเนี่ยมองว่าอาเซียนฉายแววตั้งแต่ตอนไหนคะอาจารย์
คือจริงๆตั้งแต่เข้าใจว่าตั้งแต่นายกสมัยนายกจูรงจีนะฮะก็มองประเทศอาเซียนครับเป็นภูมิภาคที่มีความสำคัญต่อจีน
อืม
ก็เพราะฉะนั้นก็จะมีโครงการภารโครงการที่เกิดขึ้นมา
ค่ะ
หลากหลายโครงการครับไม่ว่า จี เอ็ม เอส ครับความร่วมมือลุ่มแม่น้ำโขงอนุ
อืมค่ะ
อนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงต่างๆนะฮะ
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่ตั้งแต่สมัยท่านนายกจูรงจีครับ
ค่ะอาจารย์คะเอ่อประเทศจีนนะมองว่าสหรัฐ ขยับเข้ามาใกล้อาเซียนประชิดมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นมาบ่อยขึ้นเนี่ยเพราะเขาเห็นจีนมาหนักไปหน่อยไหมคะ
ผมคิดว่าอันนี้อาจจะต้อง อเมริกานะฮะเขาต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของเขาด้วยครับก็ซึ่งทุกวันนี้ก็เข้าใจอยู่ดีว่า
ค่ะ
ทางภูมิภาคเอเชียนะฮะก็มีบทบาทสำคัญมากขึ้นไม่ว่าในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นยุทธศาสตร์ของอเมริกา
ค่ะ
เขาต้องหันกลับมาสนใจเอเชีย
อืม
โดยเฉพาะและก็ภูมิภาคอาเซียนมากขึ้น
ค่ะ
อันนี้เขาจะคงเป็นนโยบายของอเมริกามากกว่า
ค่ะเน้นให้อาจารย์หลีตอบคำถามนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาที่อาจารย์ประภัสเลยลองเปรียบเทียบดูว่าวิเคราะห์ดูแล้วสหรัฐกับจีนมองเรามองคำว่ามองเราคือสิบชาติก่อนนะคะและมองไทยแบบไหนอาจารย์หลีค่ะ
ครับ
จีนมองอาเซียนว่ายังไงบ้างณวันนี้เลยค่ะ
อาเซียนคิดว่าเป็น กลุ่ม หรือเป็นกลุ่มประเทศนะฮะเป็นภูมิภาคที่มีศักยภาพในอนาคต
ค่ะ
ไม่ว่าในเรื่องของถ้ารวมเป็น เอ อี ซี ในเรื่องของประชากรก็ตาม
ค่ะ
ในเรื่องของอำนาจการต่อรองค้าขายกับจีนนะฮะซึ่งก็เข้าใจว่ามีมากพอสมควร
อืม
แล้วก็จีนก็แน่นอนฮะ ต้องให้ความสำคัญครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในขณะนี้เฉพาะประเทศไทยครับถ้าไทยกับจีนนะฮะ
ค่ะ
ก็จีนก็เป็นประเทศเป็นตลาดที่ส่งออก ใหญ่อันดับที่หนึ่งของไทย
อืมค่ะ
แล้วก็เป็นตลาดที่นำเข้าอันดับสองของไทยด้วยในขณะเดียวกันจีนก็เป็นแหล่งที่ลงทุนในประเทศไทยมากเป็นอันดับสองครับในขณะนี้
อืม ค่ะ โอ้ใกล้ชิดกันมากขาดกันไม่ได้ขายกันไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
ค่ะอาจารย์ประภัสค่ะเริ่มเปรียบเทียบก่อนเหมือนกับที่ถามอาจารย์หลีเลยว่าสหรัฐมองอาเซียนแบบไหนนะวันนี้และสหรัฐมองไทยแบบเดียวๆประเทศเดียวอย่างเราเนี่ยนะคะว่าว่ายังไงบ้างคะ
ครับอันนี้ก็ คงจะ ต้องตอบ อาจจะตอบสั้นๆลำบากนะครับเพราะว่าเรื่องเรื่องมันยาวนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะคุยกันได้รอคุณโอบามากับนายกหวนเจียเป่าเลยค่ะ
นะฮะ ครับ คืออย่างนี้ครับคือว่าการที่เราจะเข้าใจว่าอเมริกาเนี่ยมองอาเซียนอย่างไรมียุทธศาสตร์ต่ออาเซียนอย่างไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราคงจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่ายุทธศาสตร์ใหญ่ของอเมริกานั้นคืออะไร
ค่ะ
นะครับ เท่าที่ผมติดตามมาเนี่ยนะครับก็เห็นได้ชัดเจนว่า ยุทธศาสตร์ด้านการต่างประเทศของอเมริกาเนี่ย นะครับ ที่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือยุทธศาสตร์การที่จะต้องครองความเป็นอันดับหนึ่ง ไว้นะครับ
ทั่วโลกจากทั่วโลก
ในทั้งในระดับโลกด้วยแล้วก็ในระดับภูมิภาคด้วย
ค่ะ
นะครับทีนี้ อันนี้คือวัตถุประสงค์ที่สำคัญที่สุดของของอเมริกาในเรื่องนโยบายต่างประเทศก็คือ
ค่ะ
number one ต้องเป็น number one นะครับต้องครองความเป็นเจ้านะฮะ ทีนี้ผลประโยชน์ของอเมริกาในภูมิภาคนี้ก็มีมหาศาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องทหารเรื่องความมั่นคงเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่ออะไรนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นอเมริกาจะต้อง คล้ายๆปกป้องผลประโยชน์ของอเมริกาในภูมิภาคนี้ไว้นะครับ
ค่ะ
นี่ปัญหาก็คือว่า คือคือก่อนที่เราจะไปดูว่าอเมริกามองอาเซียนอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าอเมริกาเขามองภูมิภาคนี้ยังไง
ค่ะ
นะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าการที่จะดำรงความเป็นหนึ่งไว้ให้ได้เนี่ย ก็คือก็ต้องป้องกัน การที่จะมีคู่แข่งขึ้นมานะครับท้าทายความเป็นหนึ่งนั้น
ค่ะ
นะครับซึ่งในช่วงสักประมาณหลังจากสงครามเย็นสิ้นสุดลงเนี่ยนะครับอเมริกาก็เริ่มที่จะเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆว่าจีนเนี่ยกำลังจะผงาดขึ้นมา
ค่ะ
นะครับแล้วก็จีนเนี่ยก็มีบทมีศักยภาพอย่างมากนะครับในการที่อาจจะขึ้นมาท้าทายการเป็นเจ้าของอเมริกาในภูมิภาคนี้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยยุทธศาสตร์หลักของอเมริกาต่อภูมิภาคนี้ในระยะหลังๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วง สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆว่าอเมริกานั้นเนี่ยก็พยายามที่จะเข้ามา สกัดกั้นการขยายอิทธิพลของจีน นะครับแล้วก็พยายามที่จะตอนนี้มันก็ตอบมาอีกว่าแล้วจะสกัดจีนอย่างไร
อืม
จะสกัดกั้นการขยายอิทธิพลของจีนอย่างไรนะครับทีนี้ก็ต้องมาดูว่าภูมิภาคอาเซียนนั้นเนี่ยสิบปีที่ผ่านมาเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ค่ะ
สิบปีที่ผ่านมาก็คือว่าจีนเนี่ยได้กระชับความสัมพันธ์กับอาเซียน ขึ้นเป็นอย่างมาก อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับ ผมจะขอไล่คร่าวๆนะฮะสองพันหนึ่งเนี่ยจีน เจรจาเปิดการเจรจา เอฟ ที เอ กับอาเซียน นะครับสองพันสอง จีน ทำปฏิญญาที่จะแก้ปัญหาหมู่เกาะสแปรตลีย์หรือทะเลจีนใต้กับอาเซียน นะครับสองพันสาม จีนทำปฏิญญาร่วมกับอาเซียนในการที่จะเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ประเทศแรกกับอาเซียน นะครับสองพันห้า จีนทำข้อตกลงความร่วมมือด้านการลงทุนกับอาเซียน นะครับแล้วก็ตอนหลังๆก็จะมีมาอีกนะฮะจนถึงประมาณ สองพันแปด สองพันเก้า เนี่ยก็มีการตั้งกองทุนให้ความช่วยเหลืออาเซียนในประมาณ สองหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ
ค่ะ
นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อเมริกามองแล้วก็ตกใจ นะครับ <laughs> ว่าจีนกำลังลุกคืบเข้ามาแล้วก็อิทธิพลของอเมริกากำลังจะลดลงหรือไม่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในระยะหลังๆเนี่ยจีนก็มองภูมิภาคนี้เนี่ยอาเซียนเนี่ยนะครับโดยมองในแง่ของการที่จะเข้ามาแข่งกับจีนนะครับเข้ามาเพื่อที่จะมาสกัดกั้นการขยายอิทธิพลของจีน
ค่ะ
นะครับหลังๆเนี่ยเราก็จึงเห็นว่าอเมริกาก็เข้ามาบ่อยมาตีสนิทกับอาเซียนมาประชุมสุดยอดกับอาเซียนแล้วก็
ค่ะ
โอบามาก็เดินสายมาอาเซียนทุกปีนะครับมาสิงคโปร์บ้างมาอินโดนีเซียสองครั้งแล้วไปเวียดนามก็แล้วคราวนี้ก็มาพม่ามาไทยมากัมพูชา
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นภาพกว้างๆคร่าวๆนะครับเพราะเพราะเรื่องยาว
อาจารย์ ค่ะ อาจารย์ถ้าเราเรามองแบบคนไทยแบบคนสังเกตนะคะว่าเวลาเราดูว่า
นะ
จีนและอเมริกาเขามองอาเซียนเนี่ยประเทศไหนเห็นแววเราก่อนแล้วรีบเข้ามาหาเราก่อนคะ อันนี้ถามต่อหน้าอาจารย์ลีเลยนะ
ยังยังไงนะหมายความว่าไงนะ
คือคือประเทศไหนที่มองความเป็นอาเซียนว่า ต้องเข้ามาแล้วต้องเข้ามาแน่ๆต้องจับมือให้ได้แล้วประเทศไหนเข้ามาก่อนคะอาจารย์
อาอย่างเงี้ยอาเซียนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอาเซียนค่ะ
อันนี้ก็แน่นอนก็คือจีนนะครับเพราะว่าเพราะ
ด้วยกายภาพของภูมิศาสตร์ที่เราใกล้กันเกี่ยวไหมคะ
ใช่ก็คือยุทธศาสตร์ของจีนก็คือการที่จะต้อง กระชับความสัมพันธ์กับกับอาเซียนกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อันนี้เป็นยุทธศาสตร์สำคัญของจีนนะครับในขณะที่ในช่วง
ค่ะ
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี้ยนะครับยุทธศาสตร์ของอเมริกานั้นเนี่ยคือคือขอให้ย้อนกลับไปนะอาเซียนเรา สี่สิบห้า ปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
ตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด
ค่ะ
แต่ถามว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีการประชุมสุดยอดระหว่างอาเซียนกับสหรัฐไหม
อืม
ไม่เคยนะครับไม่เคยมีเพราะฉะนั้นในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะกล่าวได้ว่า อเมริกาไม่เคยที่จะให้ความสำคัญกับอาเซียน
ค่ะ
นะครับอาเซียนไม่ได้อยู่ในจอเรดาร์ของยุทธศาสตร์ทหารสหรัฐหรือยุทธศาสตร์ด้านการต่างประเทศของสหรัฐ
อืม
นะครับ อาเซียนเป็นกลุ่มประเทศที่เล็กๆจนๆไม่มีความสำคัญนะฮะในสายตาของสหรัฐเนี่ยเขาก็มุ่งเป้าไปที่ยุโรปมุ่งเป้าไปที่ตะวันออกกลางที่เป็นแหล่งน้ำมันมหาศาลนะครับแล้วก็ไปที่ภูมิภาคต่างๆอื่นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์อาจารย์กำลังจะบอกหรือเปล่าหรือดิฉันเข้าใจถูกต้องไหมคะว่า เขาเห็นว่าจีนเข้ามามากแล้วเขาเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยเขาเลยมามากกว่าที่เขาเห็นว่าเราสวยเราหอมเขาเลยมาเอง
ทั้งสองประการนะทั้งสองประการ
คือถ้าไม่มีจีน ค่ะอ๋อ
คือคือจีนเข้ามาด้วยและนั้นในขณะเดียวกันในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยอาเซียนก็พังงาดขึ้นมาด้วย
ค่ะ
ในการที่กำลังจะเป็นขั้วเศรษฐกิจใหม่ของของภูมิภาคและของโลกด้วยเนี่ยอันนี้ก็เลยทำให้อเมริกาต้องต้องเข้ามาด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ออกออกแนวเกมเพื่อนรักค่ะคุณผู้ชมคะ <laughs> คือใครๆก็รักเรานะคะเราคืออาเซียนนะคะเดี๋ยวจะหาว่าแม่ไทยอย่างเดียวเลยเดี๋ยวมาต่อค่ะอาจารย์เดี๋ยวมาต่อในรายละเอียดนะคะมาที่อาจารย์ราเชนค่ะอาจารย์ อาเซียนที่เนื้อหอมเพราะว่าเศรษฐกิจคือเป็นประเทศที่รวมกลุ่มกันแล้วคนก็เยอะเศรษฐกิจก็ยังมีที่ให้โตอีกเยอะหรือเปล่าคะหรือว่าหรือว่าเรามีอะไรที่มันน่าสนใจมากกว่าแค่ตัวเลขเศรษฐกิจคะ
อืมคือ ก็หลายหลายด้านนะฮะทั้งทางเศรษฐกิจทางทหาร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะทีนี้ถ้าถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยอาเซียนนี่เกิดขึ้นโดยอเมริกา
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าก่อนที่จะเป็นอาเซียนเราเป็นซีโต้ นะฮะ หรือภาษาไทยเราเรียกว่าสนธิสัญญาสปอนะฮะอันนั้นเป็น
ค่ะ
เน้นนโยบายด้านการทหารเหมือนกับนาโต้ในยุโรปนะฮะคือนาโต้นั้น
ค่ะ
เอาไว้ป้องกัน รัสเซียบุกยุโรปอันนี้ป้องกันจีน
ค่ะ
บุกลงมานะฮะแล้วก็อันนั้นเกิดขึ้นในสมัยที่ทฤษฎีโดมิโนเนี่ยนะฮะกำลังเป็น ถูกใช้เป็นแนวคิดหลักในการที่จะ ต่อต้านการขยายตัวของคอมมิวนิสต์แล้วก็เกิดสงครามเวียดนามอะไรต่อมีอะไรนะที่เวลาเรามองว่าอเมริกาเขามองเรายังไงหรือจีนมองเรายังไงเนี่ยนะ
ค่ะ
อเมริกาสามร้อยล้านคนคิดไม่เหมือนกัน
ค่ะ
จีน หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนก็คิดไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมุมมองที่เขามองต่อเราเนี่ยมันมันก็จะมีมุมมองของเหยี่ยวมุมมองของพิราบนะฮะ
อืมค่ะ
ถ้าถ้าในมุมมองของเหยี่ยวมันก็จะออกมาในแนวที่ว่าเออมันจะต้อง คานอำนาจกันจะต้องเอ่อต้องพยายามตัดกำลังของฝ่ายตรงข้ามเลยนะแต่ว่าในมุมมองของพิราบนี่ก็
ค่ะ
จะมองในแง่ความร่วมมือที่จะ ทำให้ คือ ดีด้วยกันทุกฝ่าย
อืมค่ะ
นะฮะไม่ไม่ไม่มีความเอ่อคือขจัดข้อขัดแย้งให้มากที่สุด
เหรออาจารย์เลือกมองกันได้เลยเหรอคะ
ฮะ เออคือ มันอยู่ที่คนไงฮะจะมีคนบางกลุ่มมองอย่างนั้นนะฮะถ้าไม่มีคนมองอย่างนั้นเนี่ยผมว่าอเมริกากับจีนนี่คงจะเอ่อ
ค่ะ อืม
คงจะแบบ ก้าวร้าวต่อกันมากกว่านี้ นะฮะ
อืมค่ะ
คือทุกวันนี้เนี่ยผมคิดว่าฝ่ายฝ่ายเรียกว่า liberal เนี่ย จะจะมีน้ำหนักมากกว่า
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าฝ่ายพวกที่ aggressive เนี่ยนะฮะพวกพวกพวกเหยี่ยวเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ ถึงแม้จะมีเสียงดังนะฮะเช่นมิตรลอมนี่บอกว่าจะต้องประกาศว่า จีน เป็น currency manipulator อะไรพวกนี้นะฮะ แต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ย คงไม่ทำต่อให้มิตรลอมนี่ชนะนะฮะ
อืม อืมค่ะ
โอบาโอบามาเองก็ตอนหาเสียงครั้งแรกก็ แข็งกร้าวกับจีนมาก
ค่ะ
นะฮะ คือตอนหาเสียงเนี่ยเสียงเหยี่ยวจะดัง
อืม
แต่ว่า เมื่อครองอำนาจแล้วพวกพิราบเนี่ยนะจะคุมสถานการณ์ได้
ตอนแรกๆตอนหาเสียงต้องฮึกเหิมหน่อยใช่ไหมคะอาจารย์
ฮะ ฮะ
ค่ะ
ทีนี้ ส่วนคำถามที่ว่าในแง่เศรษฐกิจเนี่ยเรามีอะไรนะฮะ
ค่ะ
สำหรับจีนเนี่ยทางด้านภูมิศาสตร์สำคัญมากนะฮะเพราะว่าความเจริญของจีนตอนนี้เนี่ยอยู่ทางตะวันออกนะฮะชายฝั่ง
ค่ะ อืม
นะเศรษฐกิจชายฝั่งเขาอยากจะพัฒนาด้านในนะทางตะวันตก
ค่ะ
ตรงกลางประเทศซึ่งถ้าจะไปทางนั้นเนี่ย เขาต้องหาทางออกมหาสมุทรอินเดีย
ค่ะ
นะฮะ ก็คือลงมาทางพม่า
ค่ะ
นะฮะหรือว่าผ่านอินเดียบังคลาเทศลงมานะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันก็ถ้าถ้าถ้าลงมาทางนี้ได้นะฮะก็จะไปกระตุ้นความเจริญของฉงชิ่งของเอ่อ เอ่อ หยุนหนานแล้วก็
ค่ะ คือพื้นที่แถบไหนบ้าง
เอ่อฮะฮะแถบในนะฮะเอ่อ
ค่ะอืมค่ะ
แล้วก็
เพราะจริงๆก็เลยต้องสนใจอาเซียนโดยเฉพาะพม่าเพราะว่าเป็นทางออกสู่มหาสมุทรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ฮะแล้วก็ทางทหารด้วยถ้ามองจากมุมมองของเหยี่ยวนะฮะ
ค่ะ
เอ่อถ้าเขาออกทางนี้ไม่ได้เนี่ยถูกปิดล้อมทางแปซิฟิกนี่เขากระดิกอะไรไม่ค่อยได้เลย
อ๋อเข้าใจโอ้ค่ะ
นะฮะ
ไม่น่าเชื่อค่ะคำตอบอาจารย์ราเชนเหมือนกับที่ฉันจะรอฟังจากอาจารย์ธีรนันท์เลยค่ะ
ฮะ
<laughs> อาจารย์เดี๋ยวมาต่อนะคะ
โอเคครับ
เพราะว่าช่วงแรกเราเวลาจะจำกัดหน่อยเดี๋ยวเราพักกันแล้วเดี๋ยวมาต่อแต่ว่าต้องปิดท้ายที่อาจารย์ธีรนันท์ค่ะว่าทางการทหารคือเราอาจจะเห็นว่าคอบบ้าโกคอบบ้าโกอะไรกับสหรัฐเนี่ยนะคะแต่จริงๆแล้วความสัมพันธ์ทางการทหารไทยสหรัฐกับไทยจีนเนี่ยเหมือนกันไหมคะอาจารย์
อืมไม่เหมือนครับคือผมว่าพูดถึงเรื่องความมั่นคงภูมิภาคเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปหลายๆเรื่องคือ ห่วงของเวลามันต่างกันและบริบทของสังคมโลกมันก็ต่างกันนะครับทีนี้
อืม
ตอนนี้สังคมมันเบ้มาทางในเรื่องของภูมิภาคเนี่ยเพราะว่าจริงๆเราต้องมองว่าในอดีตนั้นตั้งแต่สหรัฐถอนไปจากภูมิภาคนี้เนี่ยแต่เขาไม่ได้ถอนไปเลยใช่ไหมครับความสัมพันธ์ก็พอจะมีอยู่
ค่ะ
เสร็จแล้วพอถึงช่วงหนึ่งก็คือพอกำแพงเบอร์ลินล่มสลายกับสหภาพโซเวียตแตกเนี่ย สหรัฐทิ้งไทยไปเลยทิ้งภูมิภาคนี้ไปสังเกตง่ายๆคือความช่วยเหลือทางทหารเนี่ยจะถูกลดลงแล้วก็จะไปเพิ่มที่บริเวณยุโรปตะวันออกคือประเทศที่แตกใหม่จากสหภาพโซเวียตนะครับตรงนั้นก็ทิ้งไปพักหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
สถานการณ์เนี่ยถ้าไปดูเนี่ยไทม์ไลน์เนี่ยมันจะเกิด conflict หรือว่าความขัดแย้งบริเวณตะวันออกกลางนะครับสงสงครามอ่าวครั้งแรกซึ่งพัฒนาไปสู่การเกิด nine one one และพัฒนาไปสู่การเข้าไปในอัฟกานิสถานแล้วก็เข้าไป ติดหล่มในอิรักเนี่ย
ค่ะ
สหรัฐเองค่อนข้างจะ อีลุงตุงนางตรงภูมิภาคนั้นเนี่ยพอสมควร นะครับทำให้ลืมลืมอาจจะอาจจะสนใจนะครับภูมิภาคนี้แต่ว่าเนื่องจากว่าทุ่มทรัพยากรไปกันเยอะก็การเติบโตของจีนเองด้วย จี ดี พี ที่ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์มาตลอดเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าพอหันมาอีกทีเนี่ยเราก็เริ่มโตนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นมาของโอบามาที่ถอนกำลังออกเนี่ยก็เลยหันมามามากลับมามองใหม่ว่า มันปล่อยไม่ได้ตรงนี้เพราะจริงๆแล้วจุดสำคัญที่สุดคือภูมิศาสตร์สำคัญก็คือช่องแคบมาลากา
อืม
ผมผมจะพูดทุกที่เลยว่าหัวใจสำคัญของสหรัฐคือการรักษาผลประโยชน์ของชาติเขาเพราะฉะนั้นกำลังทหารที่เขามีไปเนี่ยเพื่อ
ค่ะ
ทำการสนับสนุนให้เขาดำเนินธุรกิจไปได้นั่นคือต้องดำรงรักษา
ค่ะ
Sea Line of Communication ช่องแคบมาลากาคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก นะครับนั่นหมายความว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นภูมิภาคนี้เนี่ย นะครับยกอย่างเช่นการเติบโตก็จะนำไปสู่การ เผชิญปัญหาเรื่องหมู่เกาะสปราลีแล้วก็พังพาราเซลอะไรทั้งนั้นเนี่ย ก็จะกระทบกับเส้นทางเดินเรือหลักของโลกเลย
ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าเกิดขึ้นเนี่ยสหรัฐอาจจะต้องอ้อมถ้าเกิดยอมให้จีนสำลิดผลนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็คือการกลับเข้ามานะครับที่ผมมองเรื่องความมั่นคงเพราะฉะนั้นกลับมาถึงคอบาโกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สองสี่เก้าเก้าแต่ไม่ได้ใช้ชื่อรหัสนี้นะครับ
อืมค่ะอาจารย์
ก็ก็มาเริ่มจริงๆเนี่ยก็คือประมาณสองห้าสองห้า นะครับทีนี้ ตรงนี้มันมันเกิดขึ้นในช่วงสงครามเย็นต้องเข้าใจใช่ไหมครับแล้วความสัมพันธ์การฝึกอะไรต่างๆมากมายขณะเดียวกันขณะที่จีนเองเนี่ยเนื่องจากว่าช่วงช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยอาจจะเกิดในเรื่องของความขัดแย้งเรื่องสงครามเย็นแต่ถ้ามิติลึกๆแล้วนะครับเรามีความสัมพันธ์ทางการทหารที่ดีกับ
ค่ะ
จีนพอสมควรแล้วก็มีการช่วยเหลือกันนะครับ
อืม
ในในช่วงสงครามเย็นเพื่อรักษาประเทศให้เราอยู่รอดเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็มีการดำเนินการบางอย่างที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นการไม่ไม่ได้รูปแบบของการฝึกแต่เป็นรูปแบบของการทำงานร่วมกัน
อืมค่ะอาจารย์ถ้าถ้าเราเปรียบเทียบการทหาร
นะครับ ครับ
นะคะความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดทางการทหารระหว่างไทยจีนกับไทยสหรัฐเนี่ยน้ำหนักไปอยู่ที่ด้านไหนมากกว่ากันคะอาจารย์
คือคือยังไงก็ต้องเป็นสหรัฐครับเพราะว่าเราต้องมองว่าจากสงครามโลกครั้งที่สองยุติเนี่ย
อืม
เราได้วางอาวุธกับสหรัฐซึ่งจริงเราควรจะต้องวางกับจีนทางตอนเหนือและอังกฤษตอนใต้แต่ถ้าทำอย่างนั้นคือไทยก็ต้องถูกแบ่งเป็นสองประเทศเราก็ร้องขอกับทางสหรัฐว่าเราขอวางอาวุธสหรัฐก็เข้ามาในรูปของคือรับทันทีประกาศเสร็จแล้วไม่พอเนี่ยยังช่วยเราเรื่องการสร้างสภาพัฒน์ซึ่ง shaping ประเทศไทยในเรื่องของการทำเป็นประเทศ modernize นะครับ
อืม
สองคือการให้ความช่วยเหลือทางทหาร
อืม
นะครับเพราะตรงนี้มันก็จะเป็นภาพชัดว่ามันมีการปูทางกันยาวนานแล้วก็ส่งคนไปศึกษาในสหรัฐนายทหารหลายคนเนี่ยสำเร็จการศึกษามาเพราะฉะนั้นวิธีคิดภาพก็จะอิงใกล้เคียงกับสหรัฐ
ค่ะ ขอปิดท้ายสั้นๆนิดเดียวจากที่อาจารย์ราเชนบอกนะคะแล้วแต่สายตามองเวลามองมาว่าจะมองแบบเหยี่ยวหรือมองแบบพิราบ
ครับ
จริงๆแล้วทั้งสองประเทศถ้ามองในมองของอาจารย์ธีรนันท์มองว่าสองประเทศนี้ อาจจะเหลื่อมกันนิดหน่อยนะคะเรื่องเงินเงินทองทองกับเรื่องความมั่นคงไม่ใช่เฉพาะการทหารนะคะความมั่นคงกับเรื่องเงินทองเนี่ยสองประเทศนี้มองเหมือนกันไหมคะว่าน้ำหนักที่มาบ้านเราเนี่ยเขาให้ตรงไหนมากคะเขาถึงมา
จริงๆก็คือผมมองสหรัฐมองเรื่องเดียวครับคำว่า stability
อืม
เขามองเรื่องเสถียรภาพของเขาเพื่ออะไรเพื่อคงสภาพหรือดำรงสภาพในการทำธุรกิจ
เสถียรภาพของเขานี่คือมันมันก็คือคลุมหมดใช่ไหมคะ
ก็สมมติว่าอะไรก็ได้ที่ที่ไม่มีการสั่นคลอนที่มีความนิ่งยกตัวอย่างเช่นการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประธานาธิบดีมูบารักในอียิปต์ทำให้เขาสามารถสามารถผ่านคลองสุเอซได้โดยที่เขาไม่ต้องมายุ่งอะไรก็คือมันก็ maintain ของมันเองเพราะฉะนั้น stability คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของเขามากกว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องอื่นก็แล้วแต่ถ้าเกิดสั่นมากเขาก็ไม่ไม่ค่อยสบายใจเพราะว่าเขาก็ทำธุรกิจลำบาก
ค่ะ
ขณะที่จีนเองเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็ค่อยๆโตด้วยวิถีแบบคนตะวันออก
อืม ค่ะ คุณผู้ชมคะคือคุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะคะเพราะประเด็นมันเยอะมากค่ะอันนี้กระจัดกระจายเพราะฉะนั้นตั้งประเด็นกระจายเลยว่าจริงๆแล้วแต่ละท่านจะมองแบบไหนเดี๋ยวช่วงหน้า จะมีแค่สองเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ค่ะซึ่งทั้งสี่ท่านต่อให้มาคนละเก้าอี้ก็คุยได้นะคะเงินทองกับความมั่นคงค่ะสองเรื่องนี้แค่นั้นเองค่ะที่การทูตมาปูทางให้ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวจะมาเริ่มที่อาจารย์ราเชนเมื่อสักครู่นี้อาจารย์เปิดประเด็นไว้ว่าแล้วแต่มองแล้วถ้าจริงๆแล้วเนี่ยให้น้ำหนักทางไหนมากกว่ากันไม่ใช่แล้วแต่มองเนี่ยนะคะว่าเขามองอย่างไหนมากกว่ากันเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อค่ะ